หัวข้อนี้นะครับเรามาดูนะครับมาดูเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ในการซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่า เครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมคอมพิวเตอร์ ตัวแรกนะครับก็คือ ไขควงแฉกนะครับ ไขควงแฉกเอาไว้ขันน็อตนะครับ เวลาเราขันน็อตนะครับ ก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าถ้าเราขันไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกานั้นก็คือ มันหมายถึงการขันเข้านะครับ ส่วนถ้าเราขันทวนเข็มนาฬิกาคือการคลายน็อตหรือว่าการขันออก การเลือกซื้อนะครับ ไขควงนะครับ จะเป็นไขควงแฉกหรือว่าไขควงแบนนะครับ ควรจะเลือกไอ้ตัวที่มี แม่เหล็กนะครับ สังเกตว่าจะมีสีดำๆตรงนี้นะครับ นี่คือตัวแรกนะครับที่ผม แนะนำตัวที่2ก็คือ ไขควงปากแบนนะครับ ก็สังเกตว่า มันจะมี แม่เหล็กตรงนี้ด้วยเป็นสีดำนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็ไขควงแฉกเหมือนกันครับ แต่ว่ามันมีขนาดเล็ก ซึ่งบางทีเราจำเป็นต้องใช้ขันน็อตตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ไขควงแบนเหมือนกัน สังเกตนะครับว่า ทั้งสองขนาดเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อตัวที่เป็นแม่เหล็กนะครับ เวลาเราขันน็อตนะครับ มันจะดูดน็อตออกมาด้วย นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป ก็ไขควงเหมือนกันครับ จะเป็นแฉกจะเป็นแบนก็แล้วแต่ว่าเป็นไขควงวัดไฟนะครับ เอาไว้วัดไฟ นะครับ ตัวนี้นะ ตัววัดไฟ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวต่อไป ก็คือ มัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์ ตัวนี้มัลติมิเตอร์เข็มนะครับ เอาไว้วัดแรงดันไฟนะครับ ว่าแรงดันไฟมาปกติไหม โดยส่วนใหญ่ที่เราพบก็คือทำไมเปิดเครื่องไม่ติด เราจะรู้ได้ไงว่า ทำไมมันถึงไม่ติด เราก็จะใช้ตัวนี้เช็คในกรณีที่ เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกับแรงดันไฟนะครับ เป็นมัลติมิเตอร์เข็มนะครับตรงนี้ ตัวต่อไปก็เป็นมัลติมิเตอร์เหมือนกันนะครับ เป็นมัลติมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ครับ ก็มีไว้ก็ดี การใช้งานเหมือนกันกับมัลติมิเตอร์เข็มนะครับ อยู่ที่ว่าเรา จะเลือกใช้แบบเข็มหรือว่าแบบดิจิตอล ตัวต่อไปก็คือแคมมิเตอร์นะครับ ก็คล้ายๆกับมัลติมิเตอร์เข็มกับ มัลติมิเตอร์ดิจิตอลเมื่อกี้นะครับ ก็แล้วแต่ตัวนี้ใช้วัดกระแสไฟนะครับ ก็เผื่อได้ซ่อมนะครับ ก็มีประโยชน์ตรงนี้นะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับก็คือหัวแรงหัวแรงหัวแรงนี่ครับ ก็มีหัวแรงเอาไว้บัดกรีเวลาที่เราซ่อมนะครับ พวกเมนบอร์ดพวก power supply อย่างเงี้ยเราอาจจะได้ใช้ แล้วก็น้ำยาประสานนะครับเวลาเราใช้หัวแรงตรงนี้ ที่ดูดตะกั่วนะครับ ที่ดูดตะกั่วนะครับนะ ก็อะไร ตะกั่วนะครับ ตะกั่ว ก็จำเป็นนะครับเวลาที่คอมพิวเตอร์เปิดไม่ติดบางทีเป็นที่ power supply นะครับ เราก็จะเป็นต้องซ่อม ส่วนใหญ่จะเป็นที่ตัว C นะครับ ตัวกรองไฟมีปัญหานะครับ มันบวมนะครับ หรือว่ามันยืดค่า ตัวต่อไปนะครับก็คือ ตัว test lamp ของผมนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า test lamp นะครับ เอาไว้ test ว่ามีไฟไม่มีไฟ เวลาเราไปแตะนี้ ถ้ามันมีไฟนะครับ มันจะดังแต๊ะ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 นะครับ ตัวนี้ก็มีไว้ก็ดีนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ไปแบบเร็วๆนะครับ ก็ คลิปหนีบกระดาษเราเนี่ยครับ เป็นลวดหนีบกระดาษเราธรรมดา แต่ว่าผม จากเดิมทีเนี่ยในลวดหนีบกระดาษตัวนี้ เดิมทีมันเป็นอย่างนี้ ผมก็ดัดมาเป็นตัว U นะครับ ตัว U แบบนี้ นะครับ เอาไว้ในการ test อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะเรา test ว่า power supply เรานี่มันใช้ได้ไหมนะครับ เราก็จะ test นะครับ ใช้ตัวนี้ test ดู ตัวต่อไปนะครับเป็น คีมหนีบนะครับคีมหนีบคีมตัด แล้วก็คัตเตอร์นะครับ ก็ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการหนีบใช้ในการตัดนะครับ เวลาที่เราเก็บสายฝอกสายไฟพวกนี้ เราอาจจะมีการตัดสาย cable tie หรือว่าสายรัดนะครับ ก็เอาไว้ตัดนะครับ เอาไว้หนีบ เอาไว้คีบพวกนี้นะครับ มีไว้ก็ดีนะครับ โอเคนะ ต่อไปก็ เมื่อมีคีมหนีบ คีมตัดอะไรพวกนั้นแล้วนะครับ ก็จะมีคีมพวกนี้ เอาไว้จับพวก jumper พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่ ส่วนใหญ่จะไว้จับ CPU นะครับ แล้วก็เอาไว้จริงๆจริงๆไว้จับ CPU แหละส่วนใหญ่ จริงๆมันก็แล้วแต่เราจะเอามาใช้นะครับ เป็นคีมหนีบคีมจับต่างๆนะครับ ก็อันละ 20 บาทอยู่ร้าน 20 บาทเยอะแยะก็ซื้อไว้นะครับ ต่อมาที่ผมใช้ก็คือตัวแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็ก ผมเอามาจากลำโพงนะครับ เอามาจากลำโพง ก็เอาไว้กรณีที่ เราดูดน็อตไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับนี่เราดูดน็อตไม่ขึ้น สมมติตัวนี้ ตัวแม่เหล็กตรงนี้มันเสื่อม เราก็จะเอาตัวนี้ไปดูดนะครับ ก็แปะตรงนี้ แล้วก็ <coughs> สมมติมีน็อต นะครับ สมมติเราดูดน็อตไปขึ้นนะครับ ผมก็จะแตะอย่างนี้ครับ มันจะช่วยดูดน็อต ครับ มันจะดูดน็อตได้เห็นไหมครับ ในกรณีที่เราซ่อมโน้ตบุ๊กซ่อม PC แล้วก็ตามเนี่ยบางทีเรา ขันน็อตออกจากเมนบอร์ดอย่างนี้นะครับ มันขันยาก เราต้องใช้แม่เหล็กช่วย ถ้าไขควงเรามันนี่แม่เหล็กอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วยนะครับ โอเค ตัวต่อไปก็ตัวนี้นะครับ เอาไว้ซ่อมโน้ตบุ๊กหรือว่า PC เราก็แล้วแต่เอาไว้งัดแป้นพิมพ์นะครับแป้นพิมพ์โน้ตบุ๊ก ก็ ในร้าน 20 บาทก็มีนะครับลองไปหาซื้อดู อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือ ปืนกาวนะครับ ปืนกาวกับแท่งกาวตรงนี้ เป็นปืนยิงกาวร้อนนะครับ ในกรณีที่บางทีแรมมันหลวมนะครับแรมมันหลวมแล้วก็จะเป็นต้องขัน หรือว่าตัว connector หรือว่าตัวหัวต่อ power supply ที่เราเชื่อมกับเมนบอร์ดนะครับ มันหลวมมันเคลื่อน เราก็จะเป็นต้องใช้กาวร้อนยึดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ cable tie นะครับ หรือว่าสายรัด เอาไว้เก็บสายไฟต่างๆ ที่อยู่ในเคสเรานะครับ ให้เป็นระเบียบ เพื่อให้ มันระบายความร้อนได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ ที่ใช้ในงานซ่อมคอมพิวเตอร์ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่ใช้บ่อยที่สุดก็จะหนีไม่พ้นนะครับ ก็คือ ไขควงแฉกนะครับ กับไขควงแบนเนี่ยใช้บ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็ครับอีกตัวหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือยางลบนะครับ ในกรณีที่ แรมเรามันขึ้นเกลือนะครับก้อนละบาท2บาทนี่ครับเราก็มีไว้ดีที่สุดก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ ไอ้ยางลบก้อนนี้นะครับ ผมก็ใช้บ่อยพอสมควร ฉะนั้นอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ ที่ใช้ในงานซ่อมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ